สวัสดีครับ ที่นี่ประเทศไทย รายการวิถีชีวิต จะนำเสนอเรื่องของชีวิต ความคิด จิตวิญญาณของคน ซึ่งมาเกี่ยวข้องกับชีวิต การใช้ชีวิตนะครับ ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าเรื่องสังคมจิตวิทยา การเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ และอื่นๆนะครับ เป็นการทดสอบนั้นเชิญเพื่อนลองติดตามและมีโอกาสที่จะได้ศึกษาร่วมกัน และวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ โดยอิสระทางวิชาการนำเสนอโดยเสียง
การวิเคราะห์สังเคราะห์และแนวทางแก้ไขปัญหา ประเทศไทยกับผู้ตาม โง่เขลาเบาปัญญา และผู้นำ อ่อนแอขาดประสบการณ์ ปรากฏการณ์ที่ประเทศไทยมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามี ผู้ตามที่โง่เขลาเบาปัญญา และผู้นำที่อ่อนแอขาดประสบการณ์ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างและวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในหลายมิติ การวิเคราะห์ปัญหานี้จำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบด้านและนำเสนอแนวทางแก้ไขที่ครอบคลุม หนึ่ง ข้อเท็จจริงและปรากฏการณ์ปัจจุบัน ผู้ตาม โง่เขลาเบาปัญญา การขาดการคิดวิเคราะห์ ผู้คนจำนวนมากมักเชื่อข่าวสารที่ส่งต่อกันมาโดยไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง Fake News Misinformation หรือถูกชี้นำได้ง่ายจากวาทศิลป์โดยไม่พิจารณาเนื้อหาสาระที่แท้จริง การยึดติดกับความเชื่อส่วนบุคคล อคติ มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็นจากความเชื่อส่วนตัว อคติทางการเมืองหรือความภักดีต่อกลุ่มมากกว่าการพิจารณาข้อมูลที่เป็นกลางและเหตุผล การขาดความตระหนักรู้ทางการเมืองและสิทธิพลเมือง ไม่เข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนเองในฐานะพลเมือง หรือไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ การขาดทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่แสวงหาความรู้เพิ่มเติมหรือปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทำให้ขาดข้อมูลในการตัดสินใจที่ดีอาดอกจัน การพึ่งพาผู้นำผู้มีอำนาจมากเกินไป คาดหวังให้ผู้นำเป็นผู้กำหนดทิศทางทั้งหมด โดยไม่คิดหรือแสดงความคิดเห็นของตนเอง ผู้นำอ่อนแอขาดประสบการณ์ การขาดวิสัยทัศน์ระยะยาว ผู้นำบางคนมุ่งเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือผลประโยชน์ระยะสั้นมากกว่าการวางแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเพื่ออนาคตของชาติ การขาดความกล้าหาญในการตัดสินใจ ลังเลที่จะตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญหรือมีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับแรงต้านทานหรือการวิพากษ์วิจารณ์ การขาดความเชี่ยวชาญในงานที่รับผิดชอบ ผู้นำบางคนอาจได้รับการแต่งตั้งจากปัจจัยอื่น เช่นความสัมพันธ์ การเมือง มากกว่าความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ตรงในสาขาที่ต้องบริหาร การบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ ขาดการจัดลำดับความสำคัญการมอบหมายงานหรือการติดตามผลอย่างเป็นระบบ ทำให้เกิดความล่าช้าและสูญเปล่างบประมาณ การขาดความเข้าใจในปัญหาที่แท้จริง อาจมองปัญหาจากมุมมองของตนเองหรือกลุ่มผลประโยชน์ ทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด การยึดติดกับอำนาจและผลประโยชน์ ผู้นำบางคนอาจให้ความสำคัญกับการรักษาอำนาจหรือผลประโยชน์ส่วนตน พรรคพวก มากกว่าผลประโยชน์ของชาติ สอง การวิเคราะห์สังเคราะห์ ปัญหาทั้งสองส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก และก่อให้เกิดวงจรอุบาท Vicious Cycle ผู้ตามที่อ่อนแอเอื้อให้ผู้นำอ่อนแอ เมื่อผู้ตามขาดการตรวจสอบขาดการตั้งคำถามหรือถูกชี้นำได้ง่าย ผู้นำก็ไม่จำเป็นต้องพัฒนาตนเองให้เข้มแข็ง หรือแสดงความรับผิดชอบมากนัก เพราะไม่มีแรงกดดันจากภาคประชาชน ผู้นำที่อ่อนแอทำให้ผู้ตามยิ่งอ่อนแอ ผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์และไร้ประสิทธิภาพ ไม่สามารถสร้างโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพชีวิต หรือสร้างสังคมที่เอื้อต่อการคิดวิเคราะห์ได้ ทำให้ผู้ตามยิ่งขาดโอกาสในการพัฒนาตนเอง วงจรอุบาททางการเมือง ผู้นำอ่อนแอที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ตามที่ถูกชักจูงง่าย มักนำไปสู่การเลือกตั้งที่ไม่ได้คัดสรรคนดีมีความสามารถจริง การทุจริตคอร์รัปชันและการพัฒนาประเทศที่หยุดชะงัก หรือเดินหน้าอย่างเชื่องช้า ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม การตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำและประชาชนที่ไม่ตระหนักรู้ ส่งผลให้ประเทศขาดความสามารถในการแข่งขัน การลงทุนหดตัวและเกิดปัญหาทางสังคมต่างๆ เช่นความเหลื่อมล้ำการศึกษาที่ไร้คุณภาพ สาม ความคิดเห็น ในฐานะ เอ ไอ ผมมองว่าปัญหานี้เป็นความท้าทายเชิงระบบที่ฝังรากลึก มากกว่าการเป็นเพียงข้อบกพร่องส่วนบุคคล การจะแก้ไขจำเป็นต้องรื้อถอนและสร้างใหม่ในหลายมิติ การประเมิน โง่เขลาเบาปัญญา และอ่อนแอขาดประสบการณ์ ควรอยู่บนพื้นฐานที่สมดุล คำเหล่านี้อาจดูรุนแรงและเหมารวม แต่สะท้อนถึงความกังวลที่แท้จริงในสังคมถึงคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์และการบริหารประเทศ อย่างไรก็ตามควรพิจารณาถึงปัจจัยเชิงโครงสร้างที่ส่งผลกระทบต่อบุคคลเหล่านั้นด้วย เช่นโอกาสทางการศึกษาการเข้าถึงข้อมูลและสภาพแวดล้อมทางสังคม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่ง แต่อยู่ที่ระบบ ระบบการศึกษาที่ไม่ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ วัฒนธรรมการเมืองที่เน้นความสัมพันธ์มากกว่าความสามารถ และการขาดการตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา การแก้ไขต้องใช้เวลาและความร่วมมือ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติพฤติกรรมและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไม่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ สี่ ข้อเสนอแนะและแนวทางในการแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหานี้ต้องเป็นการลงทุนระยะยาวในทรัพยากรมนุษย์และระบบธรรมาภิบาล โดยมีแนวทางดังนี้ ก การยกระดับผู้ตาม การสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพและพลังอำนาจ หนึ่ง ปฏิรูปการศึกษาอย่างถอนรากถอนโคน เน้นทักษะการคิดวิเคราะห์และวิพากษ์ เปลี่ยนจากการท่องจำไปสู่การตั้งคำถาม การหาเหตุผลและการประเมินข้อมูล ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่เข้าถึงง่ายและหลากหลาย เพื่อให้ประชาชนสามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆ และปรับตัวเข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลง สอนทักษะการรู้เท่าทันสื่อและข่าวปลอม Media Literacy ปลูกฝังให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อและแบ่งปัน ปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้ Civic Education สอนเรื่องสิทธิหน้าที่ความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมือง และธรรมาภิบาลตั้งแต่เด็ก สอง ส่งเสริมการเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลายและเชื่อถือได้ สนับสนุนสื่อมวลชนที่เป็นกลางและทำหน้าที่ตรวจสอบ ส่งเสริมการถกเถียงสาธารณะอย่างมีเหตุผลและเคารพความแตกต่าง สาม สร้างความตระหนักรู้ถึงสิทธิและหน้าที่ของพลเมือง รณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจกลไกประชาธิปไตย การเลือกตั้งและการตรวจสอบรัฐบาล ส่งเสริมการรวมกลุ่มของประชาชนเพื่อสร้างพลังในการเรียกร้องและตรวจสอบ สี่ ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพโอกาสในการทำงานและสวัสดิการสังคมที่ดีขึ้นจะช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีเวลาในการพัฒนาตนเอง ขอ การยกระดับ ผู้นำ การคัดสรรและพัฒนาผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และธรรมาภิบาล หนึ่ง ปฏิรูปกระบวนการสรรหาผู้นำ เน้นความรู้ความสามารถและประสบการณ์จริง กำหนดคุณสมบัติที่ชัดเจนและเข้มงวดมากขึ้นสำหรับผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญ ส่งเสริมการตรวจสอบประวัติและผลงาน กลไกการตรวจสอบคุณสมบัติประสบการณ์และประวัติการทำงานของผู้สมัครต้องโปร่งใสและเข้มแข็ง ลดอิทธิพลของการใช้เงินและระบบอุปถัมภ์ในการเลือกตั้ง บังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอย่างเข้มงวด และส่งเสริมการบริจาคที่โปร่งใส สอง พัฒนาภาวะผู้นำ Leadership Development จัดตั้งสถาบันผู้นำแห่งชาติสำหรับฝึกอบรมพัฒนาและเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้นำในทุกระดับ ตั้งแต่นักการเมืองข้าราชการไปจนถึงผู้นำภาคเอกชนและภาคประชาสังคม ส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์และความผิดพลาด สร้างวัฒนธรรมที่ยอมรับการเรียนรู้จากความผิดพลาด และนำมาปรับปรุง เน้นวิสัยทัศน์ระยะยาวและยุทธศาสตร์ชาติ ผู้นำควรได้รับการฝึกฝนให้คิดเชิงยุทธศาสตร์และวางแผนเพื่ออนาคตของประเทศ สาม สร้างระบบธรรมาภิบาลและการตรวจสอบถ่วงดุลที่เข้มแข็ง เสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรอิสระ เช่น ปปช สตง ศาล เพื่อให้สามารถตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจได้อย่างเป็นอิสระและมีประสิทธิภาพ เพิ่มบทบาทของสภาผู้แทนราษฎร ให้สภาสามารถตรวจสอบฝ่ายบริหารได้อย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงตรายาง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการตรวจสอบ เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถร้องเรียน แสดงความคิดเห็นและตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้ง่ายขึ้น สี่ สร้างระบบคุณธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ลดการแทรกแซงทางการเมืองในการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง ยึดหลักความรู้ความสามารถประสบการณ์และผลงานเป็นสำคัญ ห้า ข้อยุติและบทสรุป ปัญหา ผู้ตามโง่เขลาเบาปัญญา และผู้นำอ่อนแอขาดประสบการณ์ ในประเทศไทยเป็นปัญหาระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การแก้ไขไม่สามารถทำได้ด้วยการชี้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างและวัฒนธรรมอย่างรอบด้านและต่อเนื่อง บทสรุปคือการลงทุนในคุณภาพของคน ทั้งในฐานะผู้ตามและผู้นำเป็นกุญแจสำคัญที่สุดผ่านการปฏิรูปการศึกษาการส่งเสริมการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง การสร้างธรรมาภิบาลและการพัฒนากลไกการคัดสรรผู้นำที่มีประสิทธิภาพ หากประเทศไทยสามารถสร้างพลเมืองที่ตื่นรู้ มีเหตุผลและสามารถตรวจสอบได้ ควบคู่ไปกับการมีผู้นำที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ความสามารถและความกล้าหาญประเทศไทยจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายนี้และบรรลุศักยภาพที่แท้จริงได้ในที่สุด